สวัสดีค่ะ หนิงเองนะคะ จากเพจคีย์สร้างตัว ติดสปีดนะคะ จะวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการไดคัตหรือว่าตัดพื้นหลังนะคะ ออกจากภาพนะคะ เพื่อที่จะเอาภาพเนี้ย อย่างเช่นเอาภาพคนนี้นะคะ ไปทำภาพโปรโมท หรือว่าอาจจะเป็นภาพสินค้าก็ได้นะคะ เป็นภาพครีม ภาพเสื้อผ้าหรือว่าอะไรอย่างนี้ ที่เราอยากจะเอาแค่ตัว วัตถุหรือคนเนี่ย เอาไปใช้ต่อในการทำภาพโปรโมทสินค้าต่างๆ ทำแบนเนอร์อะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีง่ายๆ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเอาไปใช้ต่อได้เลยเนาะ อืม อย่างแรกเลยนะคะ ให้เปิดรูปขึ้นมานะคะ เปิดรูปขึ้นมา ก็ไฟล์ Open นะคะ แล้วก็ไปเปิดไปเลือกไฟล์มา หนิงเปิดไว้แล้วเนาะ เป็นแบบนี้ และอย่างแรกเลยนะคะ เข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรงที่มีสี่เหลี่ยมหลายๆอันเนี่ย Pixel Personal นะคะ จำไว้แค่ว่าสีฟ้าเนี่ย มันคือการสร้าง สี ส้มกับสีม่วงเนี่ยนะคะ ที่เป็นหลายๆอันมันคือการแก้ไขนะคะ จำแค่นั้น แก้ไขภาพ อ่า โอเค ไปค่ะ เราก็เลือกตัวนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็ มาเลือกตัวนี้ค่ะ ตัวพู่กัน selection brush นะคะ พู่กันที่มีรูปวงกลม ปะปะเนี่ย ล้อมเนี่ยนะ เอาตัวเนี้ย มา ซูมเข้าไปหน่อย แล้วก็ เลือกเลยค่ะ เลือกในสิ่งที่เราต้องการเนาะ หนิงต้องการรูปนี้นะคะ หนิงต้องการรูปคนนี้เนาะ เลือก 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 ง่ายมาก ง่ายมาก คือถ้า ถ้ารูปวัตถุหรือคนเนี่ย มันสีแตกต่าง จากพื้นหลังมากๆนะคะ มันก็จะง่าย ถ้าใส่ถ่ายภาพโฟโต้ชูตอะไรมาแบบนี้มันก็จะง่าย แต่ถ้าที่มันจะยากก็คือ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย นิ้วโป้ง <laughs> สีขาวกับสีพื้นหลังที่เป็นสีเทาๆเนี่ยนะคะ มันคล้ายกันมากอ่ะ นี่ทีนี้ ก็ Command Z ไป ถ้ายิ่งซูมมาก โปรแกรมมันก็จะจะสามารถจับความแตกต่าง ของ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ทีนี้เท้านะคะ เท้า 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 นี่จ้ะ ครบยัง มาหรือยัง มาหรือยัง โอเค พอเลือกอย่างนี้เสร็จใช่ไหม มันจะมีบางอย่างที่มัน เก็บไม่ละเอียดนะคะ ไรพงไรผมอะไรอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ เครื่องมืออันนั้นหายไปไหน exit อะไรพวกนี้ เอาให้มาที่อื่นไป เออ ถ้าใครหาไอ้ตรงนี้ไม่เจอนะคะ อยู่ตรงนี้ เราก็ไปกด define สีแดงหมายถึงสิ่งที่เราจะไม่เอานะคะ สิ่งที่เราจะไม่เอา สิ่งที่เราไม่ได้เลือกนั่นเอง ดังนั้นเราเห็นว่าเอ้ยมันมีบางตรงอะบางจุดอะ ที่มันแบบว่า ยังไม่ได้ถูกตัดออกไปเนาะ นี่มาอธิบายนี้ดีกว่า อันนี้นะคะ คำว่า match คืออะไร คำว่า match คือ คำว่า match คือ ให้มันเลือกอัตโนมัติ คือให้มันเลือกอัตโนมัติว่า อันไหนมันใช่ให้มันคำนวณของมันเอง เราก็แค่ป้ายป้ายไป มันก็จะเลือกอัตโนมัติ เห็นปะ เนี่ย ก็แค่ป้ายป้ายไป มันก็จะเลือกสีอัตโนมัติเลย ปุ๊บ ได้ไหมจ๊ะ ต้องพูดกันเล็กกว่านี้อีกนะจ๊ะ นี่ก็สามารถปรับขนาดให้มันเล็กลงแล้วเราก็แบบซอกซอยได้ ไม่ไปไม่ออก มันไม่สามารถคำนวณได้ เราก็เลือก background background ก็คือ ฉันจะเลือกเองว่าตัวเนี้ยเป็น background นะ ฉันจะเลือกเองนะ ปรับขนาดอีก ข้าม อือหือ ครบจบแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เนียนแล้วเนาะ มา ถ้าอันนี้ ถ้าอยากให้ ให้เส้นผมเนี่ย smooth นิดนึงอ่ะ ก็ให้ปรับ smooth ออกมา จะทำให้ขอบอ่ะ มันไม่แข็ง ไม่เป็นแบบเป็นเส้นเห็นชัดเจนเลย มันก็จะแบบ smooth ขึ้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ถ้าไม่มีเลยมันก็จะไม่กินข้างในเลย ถ้ามีเยอะ มันก็จะกิน กินพื้นที่รูปออกไป เข้าไปอีกอ่ะ ถ้ามากถ้าน้อยยังไงนะคะ ให้ลอง ให้ลองดู เพราะว่า <laughs> เห็นปะ กลายเป็นตาสีแดงไปแล้ว ฉันย้ายกลับมาก่อน ถ้าสมมติว่ามันก็จะไปดึงสีตัวอื่นด้วยให้เปลี่ยนไปด้วยเห็นปะ ตากลายเป็นสีแดงไปแล้ว พระเจ้า เรายังเลือกตาแล้วต้องเอาตาไว้นะคะทุกคน แล้วก็ ทาฉันกลับมาเหมือนเดิม โอเค อ่ะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราเลือกเรียบร้อยนะคะ กด apply พอกด apply ปุ๊บนะคะ เรา ความจริงอันนี้ selection หมายก็คือหมายถึง นี่คือสิ่งที่เราเลือก อย่าลืมปลดล็อกด้วย ปลดล็อกเราซึ่งสามารถบุ๊กมุฟได้ ปุ๊บเราสามารถเอาอันเนี้ย เราจะเอาอันนี้ไปเลยก็ได้นะคะ เออ แต่ถ้าเราอยากตัดพื้นหลัง ก็คือเข้าไปที่ select นะคะ และ ไม่ใช่ invert invert ก็คือเอาตรงข้ามกับที่เราเลือกไว้อะเอาอันตรงข้ามอะพอ invert ปุ๊บ กด delete เลย กดปุ่ม delete มันก็จะหายไปแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวเห็นไหม ง่ายมาก ทีนี้นะคะ เราสามารถเอาภาพนี้ ถ้าจะยกเลิกการ select ก็คือ กด Command D นะคะ ก็เป็น deselect นะคะ ทีนี้เราก็จะมีรูปที่ไม่มีภาพพื้นหลังและสามารถที่จะเอาไปทำงานต่อได้แล้วนะคะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยว มาละ ถ้าใครสนใจคีย์ลัดวิธี การทำอะไรลัดๆนะคะ ในการสร้างตัวนะคะ อย่าลืมไปติดตามหนิงได้ที่ Facebook Page คีย์สร้างตัวติดสปีดนะคะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กด กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันอื่นจะมาสอนวิธีอื่นนะ อืม